ตอนนี้เนี่ยถ้าไปตามที่สาธารณะนอกจากเราจะเห็นป้ายผู้สมัครนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะหน้ายิ้มหน้าตาใจดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ป้ายอีกแบบหนึ่งที่ควบคู่ไปก็คือป้ายของกลุ่มพลังผู้สูงอายุค่ะเขาเปิดตัวไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าต้องการที่จะรวมตัวกันเพื่อพัฒนาศักยภาพและร่างนโยบายด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงนโยบายเกี่ยวกับผู้สูงอายุด้วยนะคะ โดยขยายเวลาแสดงศักยภาพไม่ให้ถูกจำกัดด้วยการเกษียณนำความรู้และประสบการณ์ถ่ายทอดให้กับกลุ่มคนรุ่นใหม่ โดยกลุ่มผู้สูงวัยเนี่ยค่ะพลังสูงวัยมีตัวแทนทั้งหมด 6 คนนำโดยนายปราโมทไม้กลาดจะนำแนวคิดพัฒนาสังคมผ่านมุมมองผู้สูงอายุ มาเปิดเผยผ่าน Facebook ของกลุ่มนะคะ ให้ประชาชนได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นก่อนจะนำเสนอต่อผู้สมัครผู้ว่ากทม เพื่อให้ผู้สูงวัยมีกลุ่มสังคมใหม่ๆ ได้ใช้ประสบการณ์ความรู้มีสุขภาพกายและก็ใจที่ดีด้วย ปัจจุบันนี้ค่ะประเทศไทยเริ่มก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ โดยมีประชากรผู้สูงอายุในประมาณ 8 ล้านคน จากประชากรทั้งหมดกว่า 67 ล้านคนนะคะ และแนวโน้มจำนวนผู้สูงอายุก็จะเพิ่มขึ้นอีกเป็น 17 ล้านคน ในอีก 17 ปีข้างหน้าค่ะสวนทางกับประชากรวัยแรงงานที่ลดน้อยลงเนี่ยแกมีความสุขเวลาแกได้ออกกำลังกายได้เต้นเมื่อกี้หวาดเสียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าแข็งแรงกันมากขึ้นนะเพราะมีกิจกรรมที่ช่วยให้แกได้ผ่อนคลายกันแบบ
ค่ะ
แต่จริงๆบ้านเราคือเกษียณอายุราชการเนี่ย60
นี้ด้วย
ปี แต่ว่าจริงๆแล้วยังสามารถทำอะไรได้อีกมากมายหลายคนเลยอยากจะช่วยพัฒนาสังคมกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ